คุ้มไหมกับการทำประกันคีย์แมนแล้วใช้สิทธิ์วางแผนภาษีให้กับบริษัท ประกันคีย์แมนคือประกันที่บริษัทเป็นคนจ่ายเบี้ย และคนเอาประกันก็คือเจ้าของธุรกิจหรือกรรมการผู้บริหารบริษัทนั่นเอง ความคุ้มค่าจากการใช้ประกันคีย์แมนคุ้มที่ 1 คุ้มด้านการวางแผนภาษี ถ้าเราเลือกแบบประกันให้เหมาะสม คุ้มที่ 2 ความมั่นคงทางธุรกิจ ถ้าวันนี้เราเป็นผู้บริหารหลักเสียชีวิตกระทันหัน เรามีเงินบริหารธุรกิจอย่างน้อย 2-3 ปีเลยทีเดียว ให้กับคนรุ่นหลัง คุ้มที่ 3 การจัดการความเสี่ยงสำหรับใครต้องการวางแผนสืบทอดอำนาจในธุรกิจ ใช้ประกันคีย์แมนนี้คุ้มมากๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของคนเดียว และสุดท้ายคุ้มความยืดหยุ่นทางการเงิน ถ้าธุรกิจต้องการใช้เงินหมุนเวียน สามารถยืมเงินในกรมธรรม์หรือขายเงินในกรมธรรม์ออกมาได้โดยที่เสียดอกเบี้ยน้อยหรือแทบไม่เสียเลย ใครอยากจะใช้ประกันคีย์แมนวางแผนภาษีให้เหมาะสมคุ้มค่ามากที่สุด ปรึกษาได้ที่บนกองเงินกองทองฟรี1ครั้งครับ